สวัสดีตอนเย็นค่ะทุกคน วันนี้เข้าสวนตอนเย็นนะคะ ประมาณสี่โมงเย็นค่ะ แต่อากาศครึ้มมากๆนะคะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะ เหมือนฝนจะตกเลยนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะมาฉลองนะคะ สี่ร้อย subscriber นะคะทุกคนค่ะ ตอนนี้มีคนติดตามช่องนี้ถึง สี่ร้อย คนแล้วนะคะ ไม่คิดว่าจะมีคนติดตามเยอะขนาดนี้นะคะ เพราะว่าจุดประสงค์หลักในการทำช่องของเราก็คือ อยากที่จะเก็บรวบรวมนะคะ ภาพความสวยงามของกุหลาบนะคะ ไว้ดูนะคะ แล้วก็แบ่งปันให้คนที่รักกุหลาบได้เข้ามาดูด้วยกันนะคะ ยังไงก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามกันมานะคะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาฉลองโดยการ เอ่อ บอกชื่อนะคะ บอกชื่อเล่นจริงๆนะคะ ของเราก็คือเรารู้สึกว่าการที่เรียกตัวเองว่าเราเนี่ยมันรู้สึกห่างเหินยังไงไม่รู้นะคะ ก็เดี๋ยวยังไงจะ เรียกแทนตัวต่อไปก็จะเรียกแทนตัวเองเป็นชื่อเลยนะคะ ก็ขอแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราชื่อ เอ่อ ด้านะคะ ชื่อเล่นว่าด้า ต่อไปก็จะเรียกแทนตัวเองว่าด้าเลยนะคะ ค่ะ จะได้เป็นกันเองมากขึ้นนะคะ เพราะว่า หลายๆคนที่มาติดตามช่องนะคะ ก็ ก็เหมือนพี่เหมือนน้องนะคะ ที่เข้ามาคุยมาทักทายกันนะคะ แลกเปลี่ยนความรู้เรื่องกุหลาบด้วยกันนะคะ ก็เหมือนเป็นครอบครัวเล็กๆครอบครัวหนึ่งค่ะ ที่ แบบว่ามีคนที่รักกุหลาบนะคะ สนใจการปลูกกุหลาบมาอยู่ด้วยกันเนาะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ ด้านะคะจะพาทุกคน เด็ดกิ่งเลยค่ะ เด็ดยอดเลยนะคะ ตอนแรกว่าจะเด็ดสักประมาณ เอ่อ สิ้นเดือนใช่ไหมคะ แต่พอดีว่าเลือกวันที่จะไปทำธุระที่กรุงเทพได้แล้วค่ะทุกคน ก็คืออีกประมาณสองวันเนาะ เพราะฉะนั้นก็จะไม่มีเวลาดูแลกุหลาบแล้วนะคะ ค่ะ ปล่อยน้องเขาดอกไปก็ไม่ได้อยู่ชมนะคะ ก็เลยจะเด็ดเขาไปก่อนนะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะ เด็ดตูมเลยนะคะ วันนี้โอเคค่ะ เดี๋ยวขอพาทุกคนเดินชมสวนก่อนที่จะเด็ดตูมรอบนี้ไปก่อนนะคะ เพราะหลังจากที่เราเด็ดรอบนี้แล้วเนี่ย ก็จะไม่ได้เห็นน้องบานสวยๆแบบนี้ไปอีกประมาณเดือนสองเดือนเลยค่ะทุกคน แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวด้าจะทำคอนเทนต์ออกมาเรื่อยๆนะคะ นะคะ ประมาณนี้ค่ะ นี่ฟีนิกซ์นะคะ โอเคค่ะ นี่ค่ะ คอนสแตนต์ก็เต็มที่แล้วค่ะ ก็เหมาะแล้วล่ะค่ะ ที่จะเด็ดเขาตัดติ อ่า เด็ดเขาช่วงนี้เนาะ เพราะว่าเขาแบบปลายรุ่นแล้วจริงๆค่ะทุกคน นี่ค่ะ นะคะ เห็นไหมคะ จับนิดเดียวร่วงแล้วนะ คอนสแตนต์นะคะ นี่ค่ะ ติดตูม โห นี่ค่ะ เห็นไหมคะ หนอนค่ะ เนี่ย โอ้ย กล้องไม่โฟกัสเลย เนี่ยค่ะ หนอนมากินตูมซะแล้วค่ะเนี่ย นะคะ อเล็กซานดรีนก็เนี่ยค่ะ เต็มที่แล้วเหมือนกันนะคะ ก็ถึงเวลาที่จะต้องโรยลากันไปแล้วเนาะ ไว้เดี๋ยวรอบหน้า ค่อยมาบานให้เห็นให้ชื่นชมกันใหม่นะ ต้นไม้จ๋า นี่ค่ะ นี่ค่ะ Golden Celebration นะคะ โอ้โห ร่วงแล้วค่ะ นี่ค่ะ Quicksand นะคะ ตูมใหญ่มากเลย นี่ค่ะ แต่เราจะไม่ได้เจอกันนะจ๊ะ รอบนี้นะจ๊ะ นี่ค่ะ จะต้องตัดนะ เนี่ยค่ะ จะต้องเด็ดตูมออก โอเคค่ะทุกคน งั้นเดี๋ยวเรามาเด็ดตูมไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะ มาค่ะ จะลงมือเด็ดแล้วนะคะ คราวนี้สนุกเลยล่ะค่ะ เด็ดตูมเนี่ย ชอบมากนะคะ <laughs> เหมือนเก็บมะเขือ เก็บพริกอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน เนาะ ประมาณนี้นะคะ มีช่วงแรกๆนะคะ ที่ซื้อน้องมาใหม่ๆแล้ว แล้ว เอ่อ งดดอกน้องใช่ไหมคะ แบบน้องเห็นตูมน้องมาก็เดินเด็ดตูม เดินเด็ดตูมแบบ จนเพลินเลยนะคะ จนลืมไปว่า อ้าว เราต้องปล่อยให้น้องดอกบ้างแล้วล่ะ อะไรแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เด็ดเลยนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ เด็ดไปเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะจ๊ะเด็กๆ อย่าเพิ่งออกมาเลยนะ นี่ค่ะ ให้อาหารไปเลี้ยงต้นเลี้ยงอะไรก่อนนะคะ ประมาณนี้นะคะ ทุกคนคะ มีคอมเมนต์ถามเราเข้ามานะคะ เรื่องกุหลาบว่าใส่กระถาง สิบแปด นิ้วเนี่ย อายุกุหลาบนานแค่ไหนแล้วนะคะ เพราะว่าเห็นเป็นต้นใหญ่นะคะ ก็จะตอบว่า เอ่อ เราเนี่ยก็ซื้อไซส์เนี่ยแหละค่ะ ไซส์ถุงขาวถุงดำปกติเนี่ยแหละค่ะ เนาะ ต้นเล็กๆค่ะมา แล้วก็เอาใส่กระถาง สิบแปด เลยนะคะ ต้นไหนที่จะเอาใส่ซุ้มอะค่ะ เราเลือกใส่ สิบแปด นิ้วเลย หรือไม่ก็กระถางเหลี่ยมนะคะ เพราะว่าเตรียมพร้อมที่จะเอาใส่ซุ้มเลยค่ะ พอ พอได้มาปุ๊บก็คือใส่กระถางปุ๊บ แล้วเราก็หาซุ้มมาใส่ให้เขาเลย เพราะเรามีความรู้สึกว่าถ้าใส่ตอนที่เขาโตแล้วอะ มันใส่ยากนะคะ ค่ะ มันใส่ยากค่ะ เนาะ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ เอ่อ เลื้อยของเราก็จะอยู่ที่ สิบแปด นิ้วนะคะ แต่พวกที่ใส่ สิบเจ็ด นิ้วอ่ะก็มีค่ะ แต่ว่า คือตอนแรกพวกนั้นอ่ะจะทำเป็นทรงพุ่มไงคะ ก็เลยใส่ สิบเจ็ด นิ้ว อย่างมาโซระอย่างเงี้ย ก็ใส่ สิบเจ็ด นิ้ว อ๋อ ไม่ใช่ สิบเจ็ด ค่ะ โทษที สิบห้า นิ้ว นะคะ ก็มีที่ใส่ สิบห้า นิ้วนะคะ สิบห้า นิ้วเนี่ยคือด้าตั้งใจจะทำเป็นทรงพุ่มนะคะ ตอนแรก แต่อย่าง อย่างเช่นมาโซระใช่ไหมคะ แต่คราวนี้น่ะเขา เขาอยากเลื้อยค่ะ ด้าก็เลยมาเปลี่ยนใจทีหลังเนาะ ก็เลยซื้อซุ้มมาใส่ให้เขาค่ะ ในกระถาง สิบห้า นิ้วนะคะ เพราะว่าซุ้มมันก็ใส่ได้นะ ถ้าเป็นซุ้มเล็ก ถ้าซุ้มใหญ่แบบนี้นะ อันนี้น่าจะ สามสิบ เซน จะใส่กระถาง สิบ สิบห้า นิ้วไม่ได้นะคะ ต้องใส่กระถางเหลี่ยม สิบสอง นิ้วขึ้นไป หรือกระถางกลม สิบแปด นิ้วขึ้นไปนะคะ ทุกคน เนาะ ประมาณนี้นะคะ นี่แหละค่ะ แรกๆกังวลมากนะคะ ตอนที่ปลูกกุหลาบใหม่ๆเนาะว่า มันจะชื้นเกินไปไหม รากจะเน่าไหมนะคะ แล้วก็ อะไรหลายๆอย่างนะคะ เพราะว่าเราก็ยังไม่เคยปลูกกุหลาบใช่ไหมคะ ก็ไปหาข้อมูลค่ะนะคะ เขาก็บอกว่าต้อง ต้องใช้ที่วัดความชื้นนะคะ ใช้ที่วัดความชื้นด้วย ก่อนที่จะรดน้ำ ถ้ายังไม่มั่นใจเนาะ แล้วก็ต้องใช้วัสดุปลูกที่โปร่งนะคะ ค่ะ เราก็ได้ก็ไปซื้อ เอ่อ ที่วัดความชื้นมาค่ะทุกคน แรกๆก็กะไม่ถูกว่าดินเราอ่ะมันระบายน้ำได้แค่ไหนอะไรยังไงนะคะ ก็ กะยังไม่ถูกค่ะ แต่หลังๆคือรู้แล้วว่า อ่า เราลดเท่านี้ถ้าฝนไม่ตกต้องเว้นกี่วัน ถ้าฝนตกต้องยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่แรกๆไม่รู้ก็ต้องใช้ที่วัดนะคะ ถ้ามันขึ้นความชื้นสูงก็จะไม่รดค่ะ กลัวรากเน่านะคะ ที่สำคัญก็คือ เน้นนะคะ เน้น เอ่อ วัสดุปลูกที่โปร่งค่ะ ระบายน้ำได้ดีนะคะ ถ้าเป็นหน้าฝน เนาะ ประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ เด็ดเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ นี่ค่ะ แตกมาอีกแล้วนะคะ พวกเนี้ย เฮอร์โซกินนะคะ นะคะ อันนี้โอ๊บนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูค่ะทุกคนว่า ต้นที่ได้ปลูกมานะคะ เนี่ยต้นนี้เนาะ เป็นล็อตแรกของด้าเลยนะคะ ต้นนี้กับต้นนี้ ด้าไม่ค่อยได้ถ่ายรูปไว้ค่ะ แต่ว่ามี มีสองต้นนี้แหละที่ถ่ายรูปไว้นะคะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูค่ะว่า ฟอร์มของเขาตอนที่มาแรกๆอ่ะ เป็นยังไงนะคะ แล้วผ่านไปห้าเดือนเขาเป็นยังไงนะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ใส่เขาในกระถางนี้ตั้งแต่แรกเลยนะคะ เนี่ย นะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าขี้เกียจเปลี่ยนกระถางบ่อยๆค่ะ แล้วก็ ไม่อยากเสียตังค์บ่อยนะคะ ก็ต้องมาซื้อกระถางอีกยิบย่อยยิบย่อยนะคะทุกคน แต่ว่าข้อเสียก็คือ เวลาตอนปลูกอะค่ะ เอาลงดินอะที่ด้าบอกมันเหนื่อยมากอะค่ะทุกคน เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่ากระถางมันใหญ่ค่ะ พอกระถางใหญ่มันก็ต้องใช้ดินเยอะมากใช่ไหมคะ ถ้าเราใส่กระถางสิบนิ้วสิบสองนิ้วอะแป๊บเดียวก็เต็มใช่ไหมคะ วัสดุปลูกดินอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่อันนี้โอ้โหกว่าจะเต็มกระถางค่ะ สิบแปดนิ้วอะ เหนื่อยมากค่ะ นะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ เฮอร์โซกินนะคะ ขอเด็ดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ เนาะ เบเบอรี่นะคะ หอมหอมนะคะเนี่ย นี่ค่ะ ดอกตุมๆเล็กๆนี่ไม่สมบูรณ์ค่ะ เด็ดไปก่อนนะ ให้เขาไปสร้างอาหารให้ลำต้นเขาก่อนนะคะ แล้วค่อยมาเจอกันใหม่เนาะ ในช่วงที่ ฟ้าเป็นใจนะคะ ก็คือ <laughs> อากาศดีนะคะ เนาะ ต้นเขาก็พร้อมนะคะ เราก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ ที่จะได้เห็นกุหลาบช่วงหน้าหนาวนะคะ เพราะ เพราะเราเพิ่งมาปลูกปลูกมีนา มันก็ยังไม่ทันเห็นจนช่วงหน้าหนาวใช่ไหมคะ ยังไม่รู้ค่ะว่า ปลูกกุหลาบแถวเนี้ยที่กาฬสินธุ์เนี่ย ช่วงหน้าหนาวจะเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าอากาศที่นี่ดีค่ะ หน้าหนาวก็หนาวมากอยู่นะคะ หนาวนาน หนาว หนาวนานค่ะ นะคะ ก็น่าจะสวยนะคะ คิดว่าเนาะ ก็ลุ้นเหมือนกันค่ะทุกคน ตื่นเต้นเหมือนกันนะคะ ที่จะได้เห็น ค่ะ ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาตัดแต่งกิ่งเขาอีกทีนะคะ เด็ดไปก่อนค่ะ ให้เขาระงับการส่งอาหารก่อน นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ดูสิคะเต็มเลยค่ะทุกคน เนาะ นี่ค่ะ เป็นหนึ่งในขั้นตอน <laughs> การดูแลกุหลาบที่เราชอบมากเลยนะคะ เด็ดยอดเนี่ย เด็ดตูมเนี่ย <laughs> สนุกค่ะทุกคนค่ะ สนุกนะคะ เนี่ยค่ะ แตกมาแล้วเห็นไหมคะ แป๊บเดียวเองอะ แตกเร็วค่ะ กุหลาบยิ่งตัดยิ่งแตกค่ะทุกคน เนาะ มานี้ โอ้โห นี่ค่ะ มอนพระนามจุฬา นี่ค่ะ เหมือนเก็บมะเขือเลยค่ะทุกคน <laughs> ถ้าเอาไปแกงได้คงดีนะคะเนี่ย เนาะ ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ น้อง Guardian Angel เพราะว่าที่เรายังไม่จริงๆอ่ะ เราเตะตัดกิ่งทีเดียวไปเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าพอดีวันนี้มันฝนตกค่ะทุกคนเนาะ เราก็เลยยังไม่ตัดค่ะ แต่เราอยากเด็ดเขาก่อนนะคะ ไม่อยากให้ปุ๋ยที่เราใส่ให้เขาไปเมื่อวานนี้มันไปบำรุงดอกเขานะคะ ทุกคน เราต้องหยุดชะงักการให้เขาส่งปุ๋ยไปบำรุงดอกค่ะ เนาะ แล้วเดี๋ยวถ้าแดดดีๆนะคะ พรุ่งนี้จะตัดกิ่งค่ะ นะ ประมาณนี้ค่ะ ให้เขาส่งไปบำรุงต้นได้แล้ว ต้นเหนื่อยมาเป็นเดือนแล้วนะคะเนี่ย ปล่อยดอก เอ่อ ตัดกิ่งล่าสุดเดือน สามสิบ มิถุนายนใช่ไหมคะ ก็ออกมาเรื่อยๆเลยค่ะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนะคะ อ๋อ เริ่มออกดอกมาเรื่อยๆเลย ยี่สิบ กรกฎาคมจนเนี่ย เท่าไหร่แล้วน่ะ สิบเจ็ด สิบแปด แล้วนะคะเนี่ย ยังมีตูมออกมากันอยู่เรื่อยๆเลยนะคะ ก็เลยเอาพอก่อนดีกว่าเนาะ เนี่ยค่ะ ก็ดูกิ่งตาบอดไปด้วยเลยนะคะ ถ้าเจอก็เด็ดออกเลยนะคะ ถ้ามั่นใจว่าตาบอดนะคะ ค่ะ นี่สิคะ มูแรงกำลังสวยนะคะ ทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ มูแรง ตัดใจนะคะ ตัดใจ เพื่อเราต้องคิดถึงวันที่ดอกเขาฟอร์มสวยๆ สะพรั่งทั้งต้นนะคะ ให้เราดูนะคะ เราจะมีแรงเด็ดเขานะคะ <laughs> ไม่งั้นเราจะไม่มีแรงเด็ดเขานะคะ เราจะใจอ่อนนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ อือหือ ประมาณนี้ค่ะ เด็ดไปเลยค่ะ รูมค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ แตกมาอีกแล้วค่ะ เนาะ โอ้โห นี่ต้องเอากรรไกรมาตัดแล้วล่ะเนี่ย เยอะเกิน นะคะ เยอะค่ะ เนี่ยค่ะ น้องเจอรี่เจนนิ่ง อันนี้อยากจะเด็ดตั้งนานแล้วค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะเราลืมเด็ดเขาค่ะ เราควรจะเด็ดเขาตั้งแต่เขา เขาตูมอ่ะ เพราะว่ากิ่งกระโดงเขาจะได้ยาวนะคะ ก็ลืมเด็ดค่ะ เลยกิ่งกระโดงเลยไม่ยาวค่ะ ยาวได้แค่นี้แหละ ก็เลยจะไม่ทันชัวเอมนะคะ เลยจะขึ้นซุ้มไม่ทันหนาวนี้นะคะ เนี่ย ตอนแรกกะว่าหนาวนี้จะสวยไปสะพังบนซุ้มเนาะ ชมพูเหลืองนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ กลีบกุหลาบเนี่ย พอได้ตกลงดินนี่เก็บยากนะคะ เก็บยากยากทางที่ดี อย่ารอให้เขา ไอ้นี่เลยค่ะ บานเต็มที่เลย แบบว่าพอเริ่มเราชมเต็มที่แล้วก็รีบตัดออกก็ดีค่ะ เพราะว่ารีบเด็ดออกนะคะ เพราะว่าพอร่วงลงพื้นแล้วเนี่ยเก็บยากสุดๆเลยค่ะ โหดูสิคะเนี่ย เนี่ยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เด็ดกิ่ง เด็ดดอกตูม แล้วก็ดอกที่กำลังบาน ดอกที่โทรม แล้วก็ เด็ดยอดเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน จริงๆมีหลายๆดอกนะคะ ที่สวยพอที่จะยังเอาไปปักแจกันได้นะคะ แต่พอดีเราจะไม่อยู่หลายวันค่ะ ก็เลย ก็เลยเด็ดทิ้งไปเลยนะคะ ไม่ได้ชมแจกันแล้วล่ะค่ะนะคะ เนาะประมาณนี้นะคะเคลียร์ต้นหมดเลยนะคะเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ สวนมองไปคือไม่มีไม่มีดอกหลงเหลืออยู่แล้วนะคะ ตอนนี้ เราจะพักต้นกันอย่างจริงจังนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ ถามว่าใจหายไหมใจหายนะคะ แต่ เรารู้ว่าเราจะเจออะไรนะคะ ได้รู้ว่าอีกสองเดือนนะคะเราจะได้ชมกุหลาบที่สวยมากๆนะคะ แล้วก็ฟอร์มดอกที่สวยนะคะ คุ้มกับที่เรารอคอยนะคะ แล้วก็เป็นการให้น้องเขาได้พักผ่อนนะคะ สะสมอาหารนะคะ เพราะเขาออกดอกให้ต่อเนื่องมาตั้งเดือนกว่าสองเดือนเลยนะคะ เนี่ยไม่มีท่าทีจะหยุดเลยนะคะ ก็เลยจะเบรกน้องเขาก่อนค่ะนะคะ เพราะเลี้ยงน้องเขาในกระถางนะคะ เนาะก็เลย ให้น้องเขาพักก่อนดีกว่าค่ะนะ แล้วก็เดี๋ยวได้จะถือโอกาสในช่วงนี้บำรุงเขาเยอะๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ หมายถึงว่า จะได้ทุกคนจะได้เห็นกุหลาบของด้าอีกทีประมาณนู่นเลยค่ะ ตุลาคมนะคะ มารอลุ้นไปด้วยกันค่ะว่าจะออกมาสวยขนาดไหน ด้าก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะคะ ที่จะได้เห็นเนาะ เพราะว่าด้ายังไม่รู้ค่ะว่ากุหลาบที่ปลูกแถวบ้านด้าเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะ ช่วงหน้าหนาวนะคะ โอเคค่ะ ไว้เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ
Come back, be with me. I just wanna behold you. Time to say goodbye you to your love again. Missing you, I'm missing you. Come to me again. Come on, baby, let it go. Make me fine again. Love is you.